กันที่ไนเจอร์ค่ะหลังจากที่มีการเกิดการรัฐประหารขึ้นด้านประธานาธิบดีของไนเจอร์ที่ถูกรัฐประหารนะคะก็มีการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาแล้วก็ประชาคมโลกนะคะเข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือในการฟื้นประชาธิปไตยกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจากทางรัสเซียค่ะที่ออกมาระบุนะคะว่าสำหรับการแทรกแซงของประเทศนอกภูมิภาคอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะไม่ได้ช่วยทำให้ปัญหาความขัดแย้งในไนเจอร์ดีขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทำเนียบเครมลินของรัสเซียให้ความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไนเจอร์สำหรับการแทรกแซงใดๆของชาติมหาอำนาจนอกภูมิภาคโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาจะไม่ช่วยทำให้สถานการณ์ในประเทศไนเจอร์ดีขึ้นหลังเกิดการรัฐประหารเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้นายโมฮัมเหม็ดบาซูมประธานาธิบดีไนเจอร์ที่ถูกหน่วยทหารอารักขาทำการรัฐประหารได้ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐและประชาคมโลกเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในประเทศไนเจอร์เพื่อช่วยฟื้นระบอบประชาธิปไตยให้กลับคืนมาอีกครั้ง เรื่องนี้โฆษกทำเนียบเครมลินของรัสเซียนายเดมิทรี เปสคอฟมองว่าเป็นไปได้ยากนะคะที่การแทรกแซงจากกองกำลังนอกภูมิภาคจะช่วยให้สถานการณ์ในประเทศดีขึ้นและรัสเซียกำลังติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดอย่างใกล้ชิดโดยย้ำว่ารัสเซียยังคงสนับสนุนการกลับไปสู่รัฐธรรมนูญตามปกติโดยเร็ว หลังการรัฐประหารในประเทศไนเจอร์ค่ะพันธมิตรของไนเจอร์ในภูมิภาคเดียวกันและชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศสและสหรัฐได้คว่ำบาตรไนเจอร์เพื่อกดดันให้ผู้นำรัฐประหารนำรัฐธรรมนูญกลับมาใช้ในประเทศอีกครั้งแต่ถูกปฏิเสธจากพลเอกอับดูราฮามาเดชีอานีซึ่งอ้างตนเป็นผู้นำคนใหม่ของไนเจอร์ยืนยันว่าจะไม่ลงจากอำนาจแม้จะถูกกดดันหนักจากต่างชาติเขาได้รับเสียงสนับสนุนจากผู้นำรัฐประหารในประเทศมาลีและบูกินาฟาโซรวมถึงกลุ่มแวกเนอร์ซึ่งเป็นกลุ่มทหารรับจ้างในรัสเซียที่เคลื่อนไหวอยู่ในภูมิภาคนี้ ด้านกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีเรียกร้องให้มีความพยายามในการเจรจากับผู้นำรัฐประหารไนเจอร์กันต่อไปหลังคณะผู้แทนของกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจแห่งรัฐแอฟริกันตะวันตก ที่เดินทางไปกรุงนีอาเมเมืองหลวงของไนเจอร์เมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาไม่สามารถทำให้รัฐบาลไนเจอร์ที่มาจากการเลือกตั้งหวนกลับมามีอำนาจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
There is a, a steely determination by